วันนั้นเราผิด เพราะเราอ่ะจะแกล้งเขา เราก็เรียกเขาเนี่ยตั้งแต่บนห้องนอนแล้วออดออด แกล้งอ่ะแกล้งอ่ะครั้งที่สามแล้วก็ส่องกระจกมองอะ ออดออดไอ้โฟมล้างรถอ่ะ
อ่า
เขาปาพื้นอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เราเฮ้ย ดีดยาบ้าเปล่าวะ เฮ้ยจะฆ่าเราปะเนี่ยเรียกอีกออดออดผมก็เปิดประตูเข้ามาปัง ดูเลยเรียกผม จนผมหล่นไปหมดแล้ว ทุกคนครับช่วยดูภาพนี้ไว้ นี่คือภาพสุดท้ายเพราะพวกมึงย้ายมาอยู่เชื่อกูเละเป็นโจ๊ก
เอาละครับตอนนี้โอ้โหออฟฟิศใหม่เราใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็วันนี้ดีใจมากที่ได้ มาเยี่ยมเยียน
เยี่ยมเฮ้ยเรียกว่าเยี่ยมเยียนที่ไหนล่ะเรียกว่ามา
เตรียมเข้าอยู่
เตรียมเข้าอยู่
อันนี้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เตรียมเข้าอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรา
ข้าวเก้าสิบเก้าเลยนะ
ถามพี่ตั๊กกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับออฟฟิศใหม่วันนี้พี่ตั๊กครับเป็นไงบ้างครับ
อ่าดีดีดีอ่าน้องๆก็ดูกันดีๆเลยนะ เพราะว่าพี่จะห่วงเรื่องน้ำพริกกะปิน้ำพริกอะไรที่อยู่ในตู้เย็นอ่ะพี่จะห่วงอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วก็ของเธอเนี่ย
เป็นห่วงใช่ไหมพี่ตั๊ก
พี่จะเป็นห่วงอย่างเดียวอ่ะพี่พี่ขอขอน้องๆทุกคนเลยนะอ่า
อ่า อ่า
กินปลาร้าไม่ได้เลย
อ่าใช่แล้วก็รีโมทรีโมทอ่ะเก็บเข้าที่ด้วยนะพี่จะห่วงมากเลยนะ
อ่า แล้วพี่ตั๊กมีอะไรจะฝากถึงพ่อบ้านของเราไหมพี่ออส
อย่าลนมาก แค่นั้นแหละขอแค่นั้นแหละมีสติมีสติอย่าลนแค่นั้นแหละขอแค่นั้นแหละ จะไหนจะไหน
รับหลังพี่นี่คือ
ผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายอาจจะได้ผ่อนคลายผ่อนคลาย
รับหลังพี่นี่ก็คือพูดเก่งเลยนะ
ไม่มีจะไหนไม่มีจะไหนไม่มีจะไหน
ว่าพี่เลยนะ
ไม่มีไม่มีจะไหน
ผ่อนคลาย
รักมาก
ผ่อนคลายผ่อนคลายฮูซ่าฮูซ่า
มาอ่า
อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่า อะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่า
ก็ ลนๆนิดนึงแต่ active ตลอด
อ่า
ใช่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 
เวลา active active
มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ก็ตื่นแต่เช้าเลยพี่ก็เฮ้ย เพื่อนซีของเราเนี่ย
อ่า
อ่า อยู่ที่ไหน
อ่าเราอยากเจอ
เราก็เรียกเขา ออดออดครับครับเอ๊ะ
อ่า
ไม่ยอมมาหาเรา ลงจากห้องมา
อ่า
แล้วก็เรียกเขา ออดออดครับมาแต่เสียง
อ่า
เขาก็ล้างรถอยู่ เราเองก็คือจะชอบแกล้งเขาอะ
ครับ
ส่องกระจกอะมองเขาอะ
นี่ย้ายมาเลย
ล้างรถอยู่ ออดออดนี่
กฎอย่างหนึ่งของเขานะ คือเรียกถ้าเรียกเกินสามครั้งเนี่ยไม่ได้นะ ก็จะบอกว่าอย่าเป็นคนที่นะก็จะให้เราต่อยอย่าเป็นคนที่เรียกยากอ่า
เรียกยาก
เป็นอย่างเงี้ย
วันนั้น
อ่า
เราผิดเอง
อ่า
กราบขอโทษเพื่อนด้วยกันวันนั้นเราผิดเพราะเราอ่ะจะแกล้งเขา เราก็เรียกเขาเนี่ยตั้งแต่บนห้องนอนแล้วออดออด แกล้งอ่ะแกล้งอ่ะครั้งที่สามแล้วก็ส่องกระจกมองอะ ออดออดไอ้โฟมล้างรถอ่ะ
อ่า
เขาปาพื้นอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเราเฮ้ย ดีดยาบ้าป่ะวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยจะฆ่าเราปะเนี่ยคือเขาตัวเก่งแบบคือตัวเก่งแบบเก่งแบบนี้เลยเฮ้ย เฮ้ยไอเราก็ชอบอ่ะดิเป็นโรคจิตไง เรียกอีก ออดออดผมก็เปิดประตูเข้ามาปัง ดูหน่อยเรียกผม จนผมหล่นไปหมดแล้ว
ร้อนร้อนร้อน ผมร้อนไปหมดแล้ว
วันนี้เป็นไงบ้างพี่ตั๊กได้ข่าวจะเข้าอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
จริงเหรอ
ทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบได้เพราะใครรู้ป่ะฮะ
ครับ เพราะใครครับ
ซี อี โอ มือเก็บกวาดเลยอะถ้าเกิดเป็นคนอื่น เก็บแป๊บๆเสร็จ
อืม
ของท่านนาน
ละเอียด
หล่น แก้วน้ำ ท่านเก็บ โคเคโคเคไปหมดอะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
สร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์
ช่วยนายขับรถหน่อยก็แล้วกันไอเราก็นั่งทางซ้าย นั่งตรงเบาะซ้ายอะนั่งอยู่ ไอเราก็โทรคุยงานไงเฮ้ยมันต้องอย่างนี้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  ท่านขับบนทางด่วน
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือ barrier
อ่าตรงกลาง
จะเป็นทางแยก
ครับ
แยกซ้ายแยกขวาท่านจะเลี้ยวซ้าย
อืม
เราก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้ ดูป้ายบางนาตราดดิจะกลับบ้านไง
อ่าเราต้องไปบัง อืม
ท่านก็หักขวาเลยอ่ะจะชน barrier อ่ะ คือจะลอยตกทางด่วนตายกันอ่ะ
แล้ว
จะ
รถท้ายก็บีบแต่ดังไงยิ่งตกใจเลยเลย
เออ ไอเราก็ ฮัลโหลเออเฮ้ย เฮ้ยเกาะเบาะเงี้ยโอ้โห จะตายแล้วอ่ะท่านก็ จอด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 เลยจอดเลยจอด ออดจอดเลย ขับเอง
นั่นแหละมันไม่ใช่งานผมนะครับ
อ๋อ
ใจยาว
ไม่ใช่งานผมแล้ว
ใช่เพราะเขาเป็น
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะให้ท่านมาขับรถเพราะถ้าเป็น ซี อี โอ ขับรถได้เฉพาะเนี่ย โซนสำโรงพอแต่ก็คือสุดท้ายก็ รักเขามากๆสิบปีขึ้นที่รู้จักกันมา
ครับผมครับ
นะ
ครับ
สิบปีที่ตัวเจ๊เป็นกระเทย
ใช่ไม่ใช่ครับ
นี่ต้องช็อต
วันนี้ก็คือจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
วันที่เก้ากันยายนก็คือจะย้ายเข้ามาแล้ว
ย้ายเข้ามาแล้วโอ้ยโอเคจากทั้งหมดเท่าไหร่จากระยะเวลา
ใช่แล้วครับผมน้องๆ อะไรฮะเท่าไหร่เลยฮะเท่าที่เห็นนะครับผม
อ๋อข้างในดีกว่าไปดูเลย
อืม โอเค ไป
ไปกันแบบไว
เดี๋ยวพาไปดูครับผมนี่แหละฮะ จากวันแรกจนถึงวันนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทุกคนครับช่วยดูภาพนี้ไว้ นี่คือภาพสุดท้ายเพราะพวกมึงย้ายมาอยู่เชื่อกูเละเป็นโจ๊ก เฉพาะมึง ตัวดี เมาไม่ได้เมาไม่ได้เมาแล้วมีปม
ๆได้
ขอบคุณมากครับพี่ ผมได้พี่ผมได้ความรู้ ผมได้วิชาจากพี่ จะมีสองคนเมาไม่ได้ถ้าเมาทันทีปุ๊บจะมีปมแล้วหนึ่งคือน้องตู้สองคือไอ้ฟุก ฟุกนะ
อืม
ถ้าเกิดยังไม่ได้เมานะครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่เมาปุ๊บมือจะมาแล้ว
อ่า
เฮ้ยพี่จำไว้นะ มืออย่างนี้จะกดหัวแล้ว แล้วตัวมันใหญ่ไงเราว่าครับครับครับ จำไว้นะพี่ ผมแม่งรักพี่
ทำไมเราไม่สู้เขาไม่สวนเขา
โอ้โหตัวมันใหญ่เลยดิ คุณยังกับซูโม่ เห็นไหมแต่พอเข้ามาแล้วก็ เย็นฉ่ำครับ
มันเพราะอะไรกันนี่พี่ตั๊ก
เย็นฉ่ำ
ใช่
เพราะอะไรเหรอฮะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามากันน้อยไง
<laughs> อ๋อทำไมกันทั้งออฟฟิศเป็นไง
ถ้ามากันเยอะก็ ก็จะวุ่นวายพอเราได้เข้ามาแล้วเนี่ยมันเย็นฉ่ำนะ
สดชื่นอากาศก็ดี
มันสดชื่น นะฮะ
เพราะอะไร
นี่ไงครับผมน้องๆจ๋านี่เลย
ไฟอ่ะ
เดี๋ยวก็ตีปาก ทั้งตึกของเราใช้แอร์กรีแอร์ของเขาดีจริงๆถูกต้องครับผมเย็นสบายต่อให้เจอกับหน้าร้อนก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
แสดงว่าเราทำงานกันเย็นเชียบแล้ว
เพราะว่าแอร์ของเราดีออฟฟิศของเรานะครับสดชื่นนะฮะแล้วก็เย็นได้แบบนี้นะครับเพราะว่าเครื่องปรับอากาศแอร์ยี่ห้อกรีนั่นเองนะครับผมน้องๆนะฮะจะได้แบบว่านั่งทำงานกันแบบสบายๆเย็นๆฉ่ำๆกันเลยนะครับไม่มีสะดุดกันเลยและที่ทุกคนนะครับเห็นที่อยู่ติดอยู่ตรงด้านหลังของผมนะครับก็คือ เครื่องปรับอากาศแอร์กรีรุ่น Hi-Cap Series นี่นะครับน้องๆเขาเจ๋งมากๆเลยนะครับเพราะเขามีฟีเจอร์สุดล้ำ Wi-Fi Connect ที่จะใช้งานแอร์แบบไม่ต้องพึ่งรีโมทแถมยังมีระบบ Auto Restart ที่สามารถทำให้ระบบแอร์กลับมาทำงานเองอัตโนมัติแม้ไฟจะดับแต่ที่ผมชอบสุดๆไปเลยนะครับก็คือระบบเทอร์โบของรุ่น Hi-Cap Series ระบบแอร์จะเร่งแรงลมแบบเย็นเร็วทันใจเหมาะกับคนขี้ร้อนอย่างผมเลยนะครับรับประกันอะไหล่สูงถึงห้าปีคอมเพรสเซอร์สิบปีไปเลยนะครับ นี่คือ ห้องที่อยากจะโชว์
ห้องอะไรเนี่ย
ห้องครีเอทีฟ
ห้องที่พวกผมต้องไปอยู่กัน
ใช่ย้ายจากห้องฟิตเนส ย้ายมาอยู่ห้องนี้เลยเพราะคุณต้อยเลย
แต่ก่อนไปถึงพี่ต้อยเนี่ยผมถามนิดนึงคือเราเนี่ยนัดพี่ต้อยมาถ่ายคลิป
เออแล้วแกอยู่ไหนเนี่ย เออ
แล้วทำไมแกยังไม่มา
หรือว่าแกจะไปหาเงินมาซื้อบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามสี่สิบกว่าล้านน่ะ
ไลฟ์ TikTok บ่อย
ถึงว่าปากตะกร้าไม่ยั้งเลย
เดี๋ยวพาไปชมห้องครีเอทีฟกันไป
อ่าโอเคปะ
ไป โอ้โหสวยงามจริงๆเลยนะฮะดูไว้นะฮะ นี่คือภาพสุดท้ายนะครับไม่เกินเดือนนะ เชื่อป่ะ เมาเมาเสร็จมือแปะเปอะแปะ เดี๋ยวฝากเก็บ insert เลยนะพวกมึงฮาแต่กูอะเครียด ห้องครีเอทีฟ
ภูมิใจ ภูมิใจนำเสนอเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม สวย
สวย
ทุกห้องก็สวยทั้งหมดเดี๋ยวนะ พี่ต้อยอยู่ไหนเนี่ย
นี่จะจบคลิปแล้วเนี่ยพี่ต้อยยังไม่มาอีก
เหรอ เฮ้ย
ต้อยสวัสดี
เล่นละครเก่งนะออกมาแล้วก็
ที่
ลูกพี่สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้หนู
จ้ะ
เวลาจะคุยอะไรไปคุยที่อื่นได้ไหมอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
คนกำลังพักสายตา
เออ
ก็แอบงีบแป๊บหนึ่งไปเลยป่ะล่ะก็คุณบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราง่วงเราก็พักผ่อนได้
ได้เลยฮะ
งีบได้แต่ว่าไม่ใช่แบบเออนอนเอาเป็นเอาตาย พี่แค่งีบแป๊บเดียวเองสองชั่วโมงเอง
มันไม่เอาเป็นเอาตายแต่ไม่พี่ไม่เอางานเลยตอนเนี้ย
แล้วไม่มีอะไรมีอะไร
ฮะ
ไม่เขามาถ่ายคลิปเนี่ยโปรโมทออฟฟิศใหม่กันภาพ
มีอะไร
อืม
รวมอะไรเงี้ยพี่
นี่มึงยังไม่พออีกเหรอนี่กูถ่ายไปสิบคลิปแล้วนะ
แต่วันที่เก้าเดือนเก้าเราจะเข้ามาแล้วไง
อะไร
วันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ยจะเข้ามาแล้ว
เอาจะย้ายเหรอ
จะย้ายแล้ว
ไม่ไอ้แก้ช่องตู้เย็นยัดเข้าไปนะแก้ยัง แก้ยังไอ้เหี้ยจะย้ายเข้ามาอยู่ยังผิดอีกอ่ะ ผิดนู่นผิดนี่ไอ้
แป๊บเดียวก็เสร็จแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แล้วทำไมมาแอบหลับอยู่คนเดียวล่ะ
เออ
เอ้า มันเงียบดีแอร์มันเย็นฉ่ำเลยเป็นไง
โอ้โหแอร์เย็นเลยนะ
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยแต่แอร์เย็นจริงๆดีเลยอ่ะ
ทำไมหน้ามันอ่ะ
ฮะ
หน้ามัน
ข้างนอกมันร้อนไง
อ๋อแต่พอมาข้างใน
อ๋อ
ใช่เย็นเป็นไงพี่ต้อยหลับสบายเลยไหมพี่
เยี่ยมฉ่ำ
เพราะนี่คือ เครื่องปรับอากาศแอร์กรีรุ่น ยู แมท จี ทู จะไปอยู่มุมไหนในห้องก็ตากแอร์เย็นฉ่ำๆได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีระบบ ทรี ดี Airflow ระบบกระจายลมแยกอิสระ สี่ ทิศทาง ช่วยส่งลมเย็นให้ทั่วห้องที่สำคัญเลยนะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์อีกด้วย ช่วยให้ประหยัดไฟมากๆเลยนะครับ รับประกันสูงถึงอะไหล่ ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ ห้า ปีเลยนะครับ นี่นะครับก็คือห้องครีเอทีฟนั่นเอง
ครับ
ที่พี่ต้อยพี่ตู้แล้วผมจะได้มานั่งทำงาน
นะครับ ใช่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
อ่า
ก็คือจะมาตกแต่งหน่อยป้าฝากเก็บ insert ด้วยนะ ห้องน้ำทั้งหมดเลยนะ นี่คือภาพสุดท้าย ไม่เกินเดือนขนเนี่ยแม่งเต็มกระจาย
พี่กลัวแล้ว
ออกโกแล้วนะ
อ่าเพราะพี่กลัวเดี๋ยวมาล่วงที่นี่แม่งตรวจ ดี เอ็น เอ ก็กูตายเลย
อีกหนึ่งห้อง
ไปไหนกัน
เราจะ present เลยห้องประชุม ห้องประชุมเหรอ
อ่า
เอาไปคุยกับพวกมึงอะ
จริงๆเวลาประชุมอ่ะเราประชุมห้องนี้
ใช่ห้องที่นั่งทำงาน
ใช่
แต่ห้องนู้นอ่ะเอาไว้เรียกไปคุยส่วนตัว
เลย
ตัว
ว่าเฮ้ยทำไมมึงมาสายกันมึงแอบเมาอะไรมึงทำงานไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยพี่ตั๊กเขาจะนั่งอยู่เงี้ยแล้วก็จะมีแบบอ่ะ กูให้มึงเหมือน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 มีซองอยู่
อ่า
ไอ้กิน เอาไปเป็นทุนลูก
เล่นโป๊กเกอร์ป่ะ
เอาไงมันวะ
เด็กมันดื้อ แต่เราก็รัก รักไปแล้วไง
โอ้โหเช่นกันครับไปไหมไปด้วยกัน
ไม่ไปปกติพี่ประชุมที่นี่ ไม่ไปไปเลย
ไปด้วยกันหน่อย
ก็กูประชุมที่นี่
ไปมันมีแอร์อีกตัวหนึ่งไปด้วยกัน
เอาจะจะไปขายแอร์โอเคเออ
ใช่
รู้เยอะหน้าเพี้ยงหัวเหลือเกิน
บรรยากาศคุ้นๆนะพี่ต้อย
มันเครียดไหม มันดูเครียดๆเพราะว่าห้องประชุมมันต้องเครียดคือพี่ยังไม่เข้าใจนะคือพี่ยังไม่เข้าใจนะคือพี่ยังไม่เข้าใจนะทำไมโต๊ะประชุมเราเป็นแบบนี้นะ อยากให้น้องได้ยิ้ม เรา
ยังไม่เสร็จยัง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 
ยัง
ยังยังยัง
ยังยังไม่เอามาเปลี่ยนอีกไอ้ใจ อยากจะถามว่า
ฮะ
ทำไมทุกห้องของออฟฟิศเราเนี่ย มันเย็นฉ่ำทุกห้อง
พี่ต้อยจ๋าที่มันเย็นได้แบบนี้นะพี่นี่เลยพี่เครื่องปรับอากาศแอร์กรี
อืม อืม
รุ่นเซวี่ซีรีส์
เฮ้ย
นี่ไง
มันเป็นไฟสว่าง
นู่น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 
ฮะ อ๋อนู่นนี่ไอ้บ้าแอร์อะไรมันเป็นไฟ
หน้าโบ๊ะหัวหนึ่งที เครื่องปรับอากาศแอร์กรีรุ่นเซวี่ซีรีส์เขามีระบบ multifunction filter จะช่วยกรองอากาศระบบ auto cleaning ที่จะเป่าไล่ความชื้นออกจนหมดทำให้เครื่องไม่อับและระบบ Bluefin Condenser Copper จะช่วยในการแลกเปลี่ยนความร้อนให้มีความทนทานมากยิ่งขึ้นที่สำคัญระบบ self cleaning ระบบทำความสะอาดตัวเครื่องอัตโนมัติที่จะทำให้เครื่องสะอาดอยู่เสมอยืดอายุการใช้งานไปอีกยาวๆกันเลยนะครับ
พี่ถามหน่อยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาซื้อขายหรือเขาติดตั้งเนี่ยมันต้องดูบริการหลังการขายดีๆนะตั๊ก
ใช่
ตั๊กมาติดเนี่ยบริการหลังการขายดีป่ะเนี่ย
เรื่องของการบริการหลังการขายนี่นะพี่ต้อยนะอย่าไปห่วงเลยนะพี่เพราะทางเครื่องปรับอากาศแอร์กรีนี่นะครับเขามีศูนย์บริการหลังการขายครอบคลุมทั่วประเทศถ้าพี่ต้อยนะครับอยากจัดเครื่องปรับอากาศแอร์กรีเพิ่มเติมมาที่บ้านนะพี่นะ
อืม อ่า
ก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันเลยนะครับ
อืม
และพี่ต้อยนะฮะยังสามารถเข้าไปดูสินค้าของเขาตัวจริงๆเลยนะได้ที่โชว์รูมของกรีอยู่ตรงซอยพัฒนาการห้าสิบสี่แค่นี้เองพี่ต้อยหรือถ้าเกิดพี่ต้อยนะฮะอยากรู้ข่าวสารเพิ่มเติม
ฮะ
เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook กรีไทยแลนด์หรือเว็บไซต์กรีไทยแลนด์และ ไลน์ แอดกรีไทยแลนด์ได้เลยนะครับ
อ๋อสบายเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย
บริการหลังการขายเฉียบคมเลย
เยี่ยมเลยเออ
คมลั่นแชร์
อันนี้ส่วนตัวนะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้พี่ขอ นอนออฟฟิศสักสองสามวัน
อ๋อชอบแอร์แน่เลยแอร์เย็น
เมียไม่เข้าบ้าน เมียเขาบอกว่าไอ้ที่กลับบ้านค่ำๆเนี่ยไปเที่ยวกับตั๊กมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออพี่บอกว่าครับมาเมียก็เลยไล่ออกจากบ้าน
ผมไม่กลัวแล้วตอนนี้พี่มีแผนการใหม่นะ
เฮ้ย
หนึ่งพี่อยู่ใน คณะกรรมการหมู่บ้าน
ฮะ
พี่สามารถจะสั่งตัดกล้องวงจรปิดก็ได้ทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ในแผนการของพี่หมดแล้วหรือยามจะบล็อกเมียหรืออะไรได้ทั้งหมดเลยคือโซนเนี่ยห้ามเข้า
จริงป่ะ เฮ้ย ขุดอุโมงค์ได้ไหมเวลาเราพาเด็กมาเนี่ยลงอุโมงค์แล้วเข้ามาออฟฟิศเรา
พี่ดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหม
<laughs> อย่า
โอเค bye bye จ้าสวัสดีครับ